วันนี้ไปฉีดวัคซีนก็ไปอัปเดตกันว่าตอนนี้ 6 เดือนแล้วต้องทำอะไรบ้าง
Let's go.
คุณพ่อคุณแม่ห้ามลืมเลยที่จะพกสิ่งนี้ไปด้วย ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดรอบหัวของพี่ทิวเลขที่ออกงวดนี้นะฮะ
ทิวเท่มากครับ
เออทิวเท่มากเลย
ได้เวลาพก
ครึ่งหนึ่งเป็นโปรตีนจากสัตว์นะคะครึ่งหนึ่งเป็นโปรตีนจากพืช ส่วนอันนี้จะเป็นกลุ่มแพ้ง่ายให้เริ่มหลัง 9 เดือนนะคะ
นี่ฉีดวัคซีนหรือฉีดยาสลบคุณหมอก็มีคำแนะนำค่อนข้างเยอะเพราะว่าน้อง6 เดือนแล้วก็จะต้องมีแบบหลายๆอย่างที่เราต้องทำอีกหนึ่งอย่างที่เป็นแบบก้าวใหญ่ของเด็ก6 เดือนก็คือ
ก็เรื่องของอาการแพ้อาหารเนี่ยก็ดูได้จากง่ายๆเลยคือผื่น
ถ้าเกิดว่าลูกแพ้สิ่งใดอ่ะตัวคุณแม่ก็ต้องหยุดด้วยเหมือนกันทานเพราะว่า
ใช่ รอไปก่อนสัก9 เดือนค่อยเริ่ม
ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบแพ้ง่ายอะไร
อันนั้นซึ่งเวลาที่เด็กแพ้เนี่ยเราจะได้รู้ได้ว่าเขาแพ้ไหนจะมาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาว่าอะไรที่เขาแพ้ก็อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าก็ต้องทดลองกันไป
ทิวทัศน์ก็คือแบบว่าอยากทานอาหารมากนะคะ
ตั้งใจฟังมาก
ซึ่ง topic เนี้ยมีหลายคนถามมามีมาเหมือนกัน
อะไร พร้อมครับพร้อมมากครับแต่งตัวหล่อมากครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปโรงพยาบาลกันนะครับตอนนี้ทิวทัศน์ก็ครบ6 เดือนแล้วจะพาทิวทัศน์ไปหาคุณหมอโอเคนะ โอเคนี่จะมองรถอย่างเดียวอยากขึ้นรถมากนะครับวันนี้ไปฉีดวัคซีนก็ไปอัปเดตกันว่าตอนนี้ 6 เดือนแล้วต้องทำอะไรบ้าง Let's go ชาปั๊บโอ้โหฮิปฮอปครับฮิปฮอปกางเกงอย่างเท่เลยครับ
Let's go.
โอเคครับอยู่บนรถแล้วนะครับกำลังซิ่งแล้วก็บึ่งไปหาหมอนะคะแต่อยากจะมาเตือนทุกคนว่าหลายๆคนชอบลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่ห้ามลืมเลยที่จะพกสิ่งนี้ไปด้วย เป็นเหมือนแบบสมุดสุขภาพสมุดวัคซีนที่เขาแบบจะให้เราตั้งแต่ตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ให้เราอะเอาไปหาหมอด้วยทุกครั้งเปิดให้ดูหน่อยครับนี่น่ารักไหม ลูกชายตอนแรกคลอดเลยซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเรามาไกลมากเพราะว่าลูกเรา6 เดือนแล้วครับโอเคก็เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วเป็นไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ ไปหาป้าหมอกันนะ นี่คือแฟชั่นการมาหาป้าหมอนะคะหมวกแว่นเสื้อกางเกงรองเท้าครบสูตร น้องทิวทัศน์ค่ะ โชว์ตัวค่ะมาโชว์ตัว
กลัวป้าทิ้งกอดป้าแน่นเลยเฮ้ยป้าแหม่มมีอะไรปึ๊กปึ๊กได้ด้วยนะ 7930โอ้โหเกือบ8ละ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีอะไร
มา วัดรอบหัวแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดรอบหัวของพี่ทิวเลขที่ออกงวดนี้นะคะน้ำหนัก 7.930 แล้วส่วนสูง 68 เซนแล้วก็รอบหัว 44 เซนละครับ
8 โลนะพี่ทิว
ไม่น่ามีอุ้มไปหนักไปอุ้มไปหนักไปทุกวันเลยงวดนี้ออกอะไรคะ ออกอะไรคะรอบที่ผ่านมาเนี่ยทิว 6 เดือนใช่ไหม ออกไปเลยจ้ะ6 เดือนออก66เผื่องวดนี้ใครจะเอาแบบว่าน้ำหนักส่วนสูงรอบหัวอะไรอะไรไปตีความกันใดๆก็เชิญนะคะ
ทิวรองเท้าหาย
แง่
อ้าวอยู่นี่
หายไปข้างหนึ่ง ซินเดอเรลล่า
ทิวเนี่ยนะ เดี๋ยวไปซื้อสีเขียวให้ นี่สีเขียวเหมือนกันนี่ ดีไหมตรงนี้ก็สีเขียวนะ ดีไหมทิวเท่มากครับ
ทิวเท่มาก
ได้เวลาพบป้าหมอแล้วสวัสดีค่ะ
มีน้ำมูกมีไอไหมคะช่วงนี้ RSV ระบาด
โอ้โห มี อยู่ช่วงหนึ่งตอนที่โทรมาถามคุณหมอตัวลุมๆต่ำๆ 37.3.2 ไป 2 วันแล้วก็มีไอแคกๆนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนแบบ นับครั้งได้อ่ะไม่รุนแรง
ทีนี้ในนี้เนี่ยสัดส่วนอาหารก็คือ1 ใน 3เป็นผัก
1 ใน 3เป็นผัก
เป็นผัก1 ใน 3เป็นคาร์โบไฮเดรต1 ใน 3เป็นโปรตีนโปรตีนแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งเป็นโปรตีนจากสัตว์นะครึ่งหนึ่งเป็นโปรตีนจากพืช ส่วนอันนี้จะเป็นกลุ่มแพ้ง่ายให้เริ่มหลัง9 เดือนนะคะ เพราะว่าอะไรไม่อยากให้ เจอแพ้ตั้งแต่ต้นเดี๋ยวไม่ประทับใจโปรตีนจากสัตว์อาจจะเลือกเนื้อไก่โปรตีนจากพืชอาจจะเลือกถั่วลันเตา
โปรตีนจากสัตว์หนึ่งมื้อควรเป็นชนิดเดียว
ชนิดเดียวกินซ้ำอย่างเงี้ย3-4 วันนะคะก็เพิ่มวันนี้1 ออนซ์2 ออนซ์3 ออนซ์4 ออนซ์นะถ้าผ่านผ่านทั้งยวง ไม่ใช่ไม่กินข้าวปุ๊บผ่านลงมานะ
อุ้ย จบ
You're doing good. You're doing good. You're doing good. You're doing good, buddy. You're doing good. You're doing good.
เรียบร้อยครับหาหมอเสร็จเรียบร้อยวันนี้ข้อมูลอัดแน่นนี่ฉีดวัคซีนหรือฉีดยาสลบ
กำลังจะพูดเลยวัคซีนหรือยาสลบ
วัคซีนหรือยาสลบ หลับไปแล้ว
เวลานอนเขาพอดีด้วยแล้วก็เพลียด้วย ให้เก็บแรงก่อนชาร์จพลังก่อน โอเคหาป้าหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้ววันนี้ก็โดนวัคซีนไป2 เข็มแล้ว
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้หมอหยิบเข็มผิดหรือเปล่าไปฉีดยาสลบหรือเปล่า
วันนี้ก่อนฉีดวัคซีนคุณหมอก็มีคำแนะนำค่อนข้างเยอะเพราะว่าน้อง6 เดือนแล้วก็จะต้องมีแบบหลายๆอย่างที่เราต้องทำอย่างเช่นว่าฟันขึ้นก็จะต้องแปรงฟันใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์แล้วก็เช็ดปากซึ่งจริงๆอ่ะทิวถือว่าฟันขึ้นเร็วขึ้นตั้งแต่
4 เดือนกว่า
ก็คือเราเริ่มทำตั้งแต่รอบที่แล้วและอีกหนึ่งอย่างที่เป็นแบบก้าวใหญ่ของเด็ก6 เดือนก็คือ เขากำลังจะได้เริ่มหม่ำหรือว่าทานอาหารแล้วค่ะ
อาหารของเด็กเนี่ยก็ ต้องค่อยๆเริ่ม
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของอาการแพ้อาการที่แบบรับได้รับไม่ได้ร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยก็ต้องค่อยๆลองกันไป
ในหนึ่งมื้อของเด็กเนี่ยควรจะทานอะไรบ้างแล้วก็เริ่มต้นยังไงเขาก็บอกว่าให้เริ่มต้นเนี่ยสำหรับเด็กทานเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อเที่ยง
อืม
ถ้าเกิดว่าไปเริ่มมื้อเย็นหรืออะไรเงี้ยแล้วเกิดเขาย่อยแล้วเกิดอะไรตอนกลางคืนก็คือจะมาโรงพยาบาลลำบากทานเนี่ยให้เริ่มจาก1ออนก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มเป็น2ออน3ออน4ออน5ออนนะคะ
เห็นหมอบอกว่าวันที่1 เนี่ยก็คือ 1ออนวันที่1 1ออนบวกกับนม
ค่อยๆเพิ่ม ใช่ 1 ออนบวกกับนมที่เหลือ
4 ออนถูกไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าทิวทัศน์กินนมตอนนี้5ออน
ครับ
ก็คือกินข้าว1ออนบวกนม 4 ออน
1 ออนนม 4ออน
ในมื้อเช้าหรือกลางวัน
ใช่
พรุ่งนี้ก็จะเป็นข้าว2ออนนม3 ออน
นมก็เหลือ 3ออนอะไรแบบนี้
ในมื้อเช้าหรือกลางวันไปเรื่อยๆจนครบ 5ออน
ใช่ แต่ว่าแม็กซิมัมป้าหมอบอกว่าถ้าอายุ6เดือนขอเต็มที่แค่8ออนก่อน
ไม่งั้นจะเยอะเกินไป
นะคะ ไม่งั้นก็จะเยอะเกินไปส่วนมื้ออื่นก็ยังทานนมแม่ปกติเลยนะคะ
ก็เรื่องของอาการแพ้อาหารเนี่ยก็ดูได้จากง่ายๆเลยคือผื่นที่ขึ้นตามลำตัว
ผื่น ใช่
ก็คือจะแพ้สิ่งที่เราให้ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าถ่ายเป็นเลือด
ใช่ หรือว่าเสียงหายใจคลืดคลาดอะไรแบบนี้มันก็จะมีสายของมันว่าถ้าแพ้อาหารเป็นยังไงก็คือต้องคอยสังเกตอาการด้วยป้าหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกแพ้สิ่งใดอ่ะตัวคุณแม่ก็ต้องหยุดด้วยเหมือนกันเพราะไม่งั้นมันจะส่งผ่านน้ำนมก็หยุดชั่วคราวประมาณ 6เดือนเพราะว่าหมอบอกว่าอาการแพ้แบบนี้เป็นอาการชั่วคราวเขาก็จะมีการแนะนำว่าทานอะไรได้ไม่ได้ควรเริ่มอะไรก่อนอย่างผลไม้เปรี้ยวอาหารทะเลถั่วบางชนิดหรืออะไรเงี้ยคือไข่ขาวคือห้ามทานเพราะว่า
อืม ใช่ 6 เดือน ถั่ว ไข่ขาว รอไปก่อนสัก9เดือนค่อยเริ่ม
ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน6เดือนตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน1 ส่วนเนี่ยเป็นข้าวหรือว่าคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพวกข้าวกล้องเป็นพวก
เอ้ย ครับ คีนัว
มันต่างๆ
ไรเบอรี่มันหวาน
แครอทก็คือนี่คือคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดก็คืออยู่ใน 1ส่วน
ครับ ใช่
ผักก็อีก1ส่วนซึ่งผักหรือว่าข้าวเนี่ยเขาบอกว่าใน1ส่วนเนี่ยเอาแค่2ชนิดก่อน
ใช่
ก็คือถ้าเกิดเลือกมันกับคีนัวก็คือ2ชนิดอย่าผสมเยอะซึ่งเวลาที่เด็กแพ้เนี่ยเราจะได้รู้ได้ว่าเขาแพ้ไหนจะมาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งแต่โปรตีนใน1ส่วนเนี่ยเอาแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวก็ลองแบ่งกันดูแล้วก็แบ่งสัดส่วนให้แบบให้พอดีกับเขาแล้วกันซึ่งถ้าเกิดอาการแพ้เกิดขึ้นมาเมื่อกี้ที่เราบอก
อืม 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 อืม
ก็คือเราจะมาทำวนอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วแยกเป็นส่วนๆเลยว่าอ่ะลองอย่างนี้ดูลองอย่างนี้ลองอย่างเพื่อหาว่าอะไรอะไรที่เขาแพ้
อืม
ก็อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าก็ต้องทดลองกันไป
เดี๋ยวเราลองดูแต่ว่าถ้าสมมติว่ากินปุ๊บแล้วเนี่ยวันนี้ไม่แพ้ก็คือหมอบอกว่าให้กินเมนูเดิมอ่ะซ้ำไปก่อน5วันหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่แพ้ชุดอาหารเนี่ย6อันเนี่ยเราก็ค่อย introduce หรือว่าเริ่มให้เขากินสิ่งใหม่ๆค่อยๆเริ่มเพิ่มไม่ใช่ว่าวันนี้ไก่พรุ่งนี้หมูอะไรแบบนี้นะ
แต่ปลาน้ำจืดทานได้นะ6 เดือนปลาน้ำจืดทานได้แล้วปลาช่อนปลาทับทิมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มได้แล้วแต่ทะเลนี่ไว้ก่อนไว้9เดือน
อ่า อืม อืม
ก็ทานให้ครบทุกหมู่ละกัน
ใช่ซึ่งทิวทัศน์ก็คือแบบว่าอยากทานอาหารมากนะคะ
ตั้งใจฟังมาก
ตั้งใจฟังมากแล้วก็มีอาการแบบเริ่มอยากทานอาหารตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะคะเห็นใครทานอะไรก็แบบเริ่ม กลับบ้านไปนะคะจัดเตรียมทำกับข้าวมื้อแรกให้ทิวทัศน์ก็เดี๋ยว
บดให้ละเอียดบดให้ละเอียดเขาบอกใช่ไหมใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมมาติดตามใช่
6 เดือนแรกเนี่ยต้องบดละเอียดสุดเลยละเอียดมากๆอืม
คือ ใช่ ต้องพอ9เดือนค่อยเป็นบทหยาบและหลังจากนั้นถ้าแบบอยากให้เขาทานเป็น BLW หรือเป็นชิ้นอะไรก็คือแล้วแต่ ซึ่ง topic เนี้ยมีหลายคนถามมามีมาเหมือนกัน ตอนนั้นอะเล่น Instagram แล้วตั้งคำถาม เขาก็บอกว่าจะให้ทานแบบ traditional led weaning หรือว่า BLWD คะนู่นนี่นั่น ซึ่งตอนนั้นเรากำลังหาข้อมูลอยู่วันนี้ก็มีการมาคุยกับคุณหมอเพิ่มเติม ไม่แน่เดี๋ยวมามีจะทำแบบ YouTube ชัดเจนไปเลยเรื่องนี้นะคะเผื่อถ้าเกิดว่าใครอยาก
ข้อดีข้อเสียเหรอของแต่ละอันว่ายังไงเราจะให้ลูกกินแบบไหน
เผื่อใครอยากรู้
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละอันแต่ละวิธีเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่ต่างกันละกัน
ถูก ต้อง
บางทีไฮบริดอาจจะดีที่สุดก็ได้ อันนี้ก็ต้องลอง เข้ากับลูกเราดูว่าลูกเราชอบแบบไหนมากที่สุด
ซึ่งเอาจริงๆไม่มีถูกไม่มีผิดก็คือแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สไตล์ของแต่ละคนเลยว่าอยากจะเลี้ยงลูกแบบไหนมีความเชื่อแบบไหนนะคะ
ครับ
หาหมอมาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอเคแล้วนะครับ
ยิ้มหวา
ยิ้มหวานแล้วนะครับ
นเอาเป็นว่าวันนี้ happy นะคะนี่ก็คือพัฒนาการ 6 เดือนของน้องทิวทัศน์นะคะต่อไปก็รอติดตามมือแรกของหนูก็แล้วกันนะคะ
ติดตามคลิปหน้าครับว่ามื้อแรกของทิวทัศน์จะกินอะไรนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย
ดึงดึงดัก ดึงดึง ทำเป็นอม